เวลาเราพูดถึงการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพตึกสูงเสียดฟ้าเนาะ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วมีภาพหนึ่งที่อาจจะสำคัญกว่า
ครับ
ก็คือภาพของพิมพ์เขียวที่สถาปนิกกางอยู่บนโต๊ะนั่นแหละค่ะ
ครับ
เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ เนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มันมาจากการออกแบบที่คิดมาอย่างดีตั้งแต่แรก
เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมากางพิมพ์เขียวที่ว่านี้กันจริง ๆ เลย ซึ่งเป็นแผนธุรกิจที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้บริหารทีมมือใหม่ของ Innovation Group ในปี 2569
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แผนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือปรัชญาในการสร้างทีมเลยก็ว่าได้
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการย่อยแผนที่อาจจะดูซับซ้อนให้ผู้บริหารใหม่เข้าใจง่ายขึ้น เหมือนเรากำลังเดินดูแปลนบ้านไปด้วยกัน จะได้รู้ว่าเสาหลักอยู่ตรงไหน ห้องต่างๆ เชื่อมกันยังไง
ใช่เลยครับ
โดยเราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือพิมพ์เขียวด้านการเงินที่เหมือนโครงสร้างของตึก แล้วก็พิมพ์เขียวด้านการสร้างคน ซึ่งก็คือหัวใจของตึกหลังนี้เลย
ใช่ครับ เรากำลังจะคุยกันถึงคู่มือที่จะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่อยู่ในหัวของผู้บริหาร ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้จริง ๆ เป็นสะพานที่เชื่อมความคิดไปสู่การลงมือทำที่วัดผลได้
ไม่ใช่แค่การทำงานไปวันๆ แล้วหวังว่าทุกอย่างจะดีเอง
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่อาจจะดูเบสิกที่สุด แต่คิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะ ทำไม business plan ถึงจำเป็นขนาดนั้นล่ะคะ ในเอกสารมีเปรียบเทียบไว้ว่า ถ้าจะสร้างบ้านในฝัน แต่ไม่มีแบบแปลน บ้านจะออกมาเป็นยังไง
คำตอบก็ชัดเจนเลยนะครับ มันคงจะสร้างไม่เสร็จ หรือถ้าเสร็จก็อาจจะพังลงมาได้ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
และคำถามนี้มันสะท้อนไปถึงแก่นของการเป็นผู้บริหารเลย ความสำเร็จที่แท้จริงของผู้บริหารในสายงานเรา ไม่ใช่แค่การหาคนเก่งนะครับ แต่คือการสร้างคนธรรมดาให้กลายเป็นมืออาชีพที่บรรลุเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
ซึ่งแผนธุรกิจก็คือเครื่องมือที่จะทำให้การสร้างคนนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มีทิศทาง ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อย
เหมือนกับว่าถ้าไม่มีแผนเราก็อาจจะสอนคนแบบสเปะสปะไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีแผนเราจะรู้เลยว่าเดือนที่ 3 ต้องพัฒนาทักษะอะไรให้ทีม หรือไตรมาสที่ 4 ต้องเตรียมคนสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นยังไง
ภาพนั้นเลยครับ มันคือการทำงานเชิงรุก และก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องรู้จักวัสดุที่เราจะใช้สร้างตึกกันก่อน ในแผนนี้ระบุองค์ประกอบสำคัญไว้ 5 อย่างที่ผู้บริหารใหม่ ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง
แทนที่จะแค่ไล่ไปทีละข้อ เรามาคุยกันแบบนี้ดีกว่าค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่เป้าหมายหลักก็คือ FYP หรือเบี้ยประกันปีแรก ซึ่งก็คือรายได้ของทีมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่การมีแค่เป้า FYP อย่างเดียวมันอันตรายไปหน่อยไหม เพราะอาจจะโชคดีได้เคสใหญ่เคสเดียวแล้วก็จบเลย
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องมีตัวที่ 2 คือ average case size หรือค่าเฉลี่ยเบี้ยต่อรายเข้ามาควบคุมคุณภาพ
อ๋อ
มันเป็นตัวบอกว่าทีมของเราทำงานได้มาตรฐานสม่ำเสมอหรือเปล่า ไม่ใช่ทีมที่รอถูกหวยอย่างเดียว มันบอกถึงสุขภาพของธุรกิจในระยะยาวเลย
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ มีเป้ารายได้ มีตัววัดคุณภาพ แล้วตัวที่ 3 Active หรือจำนวนตัวแทนที่ส่งงานจริง อันนี้มันต่างจากจำนวนคนในทีมทั้งหมดอย่างไรคะทำไมต้องวัดแยก
เพราะการมีชื่ออยู่ในทีม ไม่ได้หมายความว่าเขาทำงานครับ
อ่า จริงด้วยค่ะ
ตัวชี้วัด Active นี่โหดร้ายแต่จริงใจมาก มันบอกเราว่าจริง ๆ แล้ว เครื่องยนต์ของเรามีกี่ลูกสูบที่ทำงานอยู่กันแน่ ผู้บริหารบางคนมีลูกทีม 10 คน แต่อาจจะมี Active แค่ 3 คนก็ได้ ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก
เห็นภาพเลย มันคือการวัดประสิทธิภาพไม่ใช่แค่ปริมาณ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมมาถึง 2 ตัวสุดท้าย คือ New Code หรือตัวแทนใหม่ กับ Recruit คือผู้มุ่งหวังในกระบวนการ 2 ตัวนี้เหมือนเป็นหน่วยส่งเสบียงหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มันคือต้นน้ำของทุกสิ่ง ถ้าเปรียบทีมเป็นเครื่องยนต์ FYP คือความเร็ว Active คือจำนวนลูกสูบที่ทำงาน New Code กับ Recruit ก็คือน้ำมันที่ต้องเติมเข้ามาในระบบตลอด
อ๋อ
ถ้าเดือนไหนเราไม่มี Recruit เลย นั่นหมายความว่าอีก 1-2 เดือนข้างหน้า เราจะไม่มี New Code และในไตรมาสถัดไปตัวเลข Active และ FYP ของเราก็จะเริ่มมีปัญหาแน่นอน มันคือโดมิโนที่เห็นอนาคตได้เลย
พออธิบายแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่list 5 ข้อแล้วนะคะ แต่มันคือ dashboard ที่ตัวเลขทุกตัวส่งผลถึงกันหมดเลย โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกที่ส่วนแรกกันเลย พิมพ์เขียวด้านการเงิน เป้าหมายรวมทั้งปี 2569 สำหรับทีมเริ่มต้นขนาด 1-5 คนคือ FYP 3 ล้านบาท
ครับ
ตัวเลขกลมๆ แต่คิดว่าเรื่องราวข้างในน่าจะซับซ้อนกว่านั้น
แน่นอนครับ เพราะหัวใจของแผนนี้ไม่ใช่การโยนตัวเลข 3 ล้านบาทใส่หน้าแล้วบอกว่าไปทำให้ได้
ค่ะ
แต่คือการซอยเป้าหมายนั้นออกเป็นเฟสการเติบโตที่สมเหตุสมผล เหมือนการสร้างตึกทีละชั้นเลยครับ
ในแผนแบ่งสัดส่วนรายไตรมาสไว้ชัดเจนมาก ไตรมาสแรก Q1 เริ่มต้นแค่ 7.5%ของเป้าหมายรวม หรือ 225,000 บาท Q2 ขยับขึ้นมาเป็น 15%หรือ 450,000 บาท แต่เดี๋ยวนะคะ พอเข้าครึ่งปีหลัง ตัวเลขมันกระโดดไปเลย Q3 ตั้งไว้ที่ 30%หรือ 900,000 บาท และ Q4 ปิดท้ายปีที่ 47.5%เกือบ 1.5 ล้านบาท
นั่นแหละครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของแผนการเงินนี้
ตัวเลขมันต่างกันชัดเจนมาก เป้าหมายครึ่งปีหลังที่รวมกันคือ 2.3 ล้านบาท มันสูงกว่าครึ่งปีแรกที่ตั้งไว้แค่ 675,000 บาท นี่มันต่างกันเกือบ 3.5 เท่าเลยนะ มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดชัดๆ ทำไมแผนถึงออกแบบมาแบบนี้คะ
เพราะนี่คือแผนที่อิงจากความเป็นจริงของการสร้างทีมครับ ไม่ใช่โลกในอุดมคติ ช่วงครึ่งปีแรกคือช่วงเวลาของการหว่านเมล็ด
อืม
เราใช้เวลาในการ recruit คัดเลือกคนที่มีแววเข้ามา จากนั้นก็ฝึกฝน ประกบทำงานจริง มันคือช่วงของการลงทุนลงแรงที่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่เห็นชัดเจนเป็นตัวเงินมากนัก
อ๋อ เหมือนกับว่าในช่วงครึ่งปีแรก เรากำลังสร้างสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือคนนั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วพอเข้าสู่ครึ่งปีหลัง สินทรัพย์ที่เราสร้างไว้นี้แหละครับ ที่จะเริ่มออกดอกออกผล ตัวแทนใหม่ที่เราฟูมฟักมาในช่วง 6 เดือนแรก จะเริ่มติดเครื่อง
ค่ะ
ทักษะเริ่มเฉียบคม ความมั่นใจเริ่มมา การเติบโตแบบก้าวกระโดดในครึ่งปีหลัง จึงไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ แต่เป็นผลลัพธ์ที่คาดการณ์ได้จากการวางแผนสร้างคนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว make sense เลยค่ะ มันคือการวางแผนเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืน ทีนี้พอยิ่งเจาะลึกลงไปในแผนรายเดือน ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีก อย่างเดือนมกราคม ตั้งเป้าไว้ที่ 630,000 บาท อาจจะหมายถึงการปิดงานแค่ 4-5 เคส แต่พอไปดูเดือนธันวาคม เป้าหมายคือ 555,750 บาท ซึ่งอาจจะต้องปิดงานถึง 37 เคส ตัวเลขนี้มันตะโกนบอกเราดัง ๆ เลยว่า
ว่า ทีมขนาดเดิมที่คุณมีในเดือนมกราคม ไม่มีทางทำเป้าเดือนธันวาได้สำเร็จแน่นอน
เป็นไปไม่ได้เลย
ครับ มันเป็นไปไม่ได้ทางกายภาพเลยด้วยซ้ำและนี่คือจุดที่นำเราไปสู่กฎเหล็กข้อแรกที่สำคัญ และอาจจะฟังดูขัดใจผู้บริหารสายโหดหลาย ๆ คน
กฎเหล็กที่ว่านั่นคืออะไรคะ เดาว่าต้องเกี่ยวกับการบริหารเป้าหมายแน่
กฎข้อนั้นคือ หากเดือนไหนทำไม่ถึงเป้า ห้ามนำยอดที่ขาดไปทบในเดือนถัดไปเด็ดขาด
ๆ เอ๊ะ เดี๋ยวสิคะ อันนี้มันสวนกระแสความเชื่อของการบริหารงานขายทั่วไปเลยนะ ปกติถ้าเดือนนี้ขาด100,000เดือนหน้าก็ต้องทำเป้าบวกอีก100,000สิ ทำไมแผนนี้ถึงบอกให้เราปล่อยผ่านไปเลยล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะเบื้องหลังกฎข้อนี้คือความเข้าใจในจิตวิทยาของทีมอย่างลึกซึ้ง การทบยอดหรือแบกหนี้ไปเดือนถัดไป มันสร้างแรงกดดันมหาศาล และมีแนวโน้มสูงที่จะทำลายโมเมนตัมของทีม
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะครับ เดือนนี้ว่ายากแล้ว เดือนหน้าต้องทำเพิ่มอีกเท่าตัว มันบั่นทอนกำลังใจอย่างรุนแรง จนอาจจะทำให้ทีมถอดใจไปเลยก็ได้
เหมือนกับการพยายามวิ่งไล่ตามรถที่ออกตัวไปแล้ว ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยตัวยิ่งท้อ
ใช่เลยครับ แผนนี้เชื่อว่าการรักษาโมเมนตัมและสุขภาพจิตของทีมในระยะยาวสำคัญกว่าการไล่บี้ตัวเลขที่พลาดไปแล้ว การเริ่มต้นใหม่ทุกเดือนด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้ทีมมีพลังที่จะเดินหน้าต่อ ดีกว่าจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต
เชื่อมั่นในกระบวนการตามพิมพ์เขียวมากกว่าจะยึดติดกับผลลัพธ์ที่ผ่านไปแล้ว และอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ตัวเลขทางการเงินที่เติบโตแบบนี้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยถ้าทีมไม่โตตาม ซึ่งก็เป็นการส่งไม้ต่อที่สมบูรณ์แบบมาสู่พิมพ์เขียวส่วนที่ 2 พิมพ์เขียวด้านการสร้างคนนั่นเอง
ถูกต้องครับ เป้าหมายทางการเงินคือผลลัพธ์ แต่กระบวนการที่แท้จริงที่ผู้บริหารต้องทำคือการสร้างคนครับ ภารกิจหลักคือการปั้นคนในทีมให้เก่งขึ้น และเพื่อให้เป้าหมายใน Q3 และ Q4 เป็นจริงได้ เราต้องมีกลยุทธ์การสร้างตัวแทนใหม่ หรือ New Code ที่ทำอย่างต่อเนื่อง
แล้วในแผนมีสูตรสำเร็จให้เราเลยไหมคะว่า ถ้าอยากได้ผลลัพธ์เท่านี้ เราต้องใส่ปัจจัยนำเข้าเท่าไหร่
มีครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า recruitment funnel หรือกรวยการสรรหาคน ซึ่งเป็นเหมือนสูตรคณิตศาสตร์เลย
ค่ะ
สูตรคือถ้าเราต้องการตัวแทนใหม่ 1 คน new code 1 คนต่อเดือน เราจะต้องมีคนเข้ากระบวนการสอบ test 2 คน และเพื่อให้มีคนเข้าสอบ 2 คน เราจะต้องมีผู้มุ่งหวัง recruit ที่เราพูดคุยอย่างจริงจังอยู่ในกระบวนการ 2 คนเสมอ สรุปง่ายๆ คืออัตราส่วนทองคำ 2.2.1
2.2.1 Recruit Test New Code
ใช่ครับ ที่ต้องรักษาไว้ให้ได้ทุกเดือน
เป็นสูตรที่ชัดเจนมาก ทำให้การวางแผนกิจกรรมในแต่ละเดือนมันจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆว่า เดือนนี้ต้องหาคนเพิ่มนะ
มันเปลี่ยนจากการทำงานตามความรู้สึก มาเป็นการทำงานตามระบบครับ พอเราได้คนใหม่เข้ามาแล้ว ความท้าทายบทต่อไปก็คือการดูแล ซึ่งแผนนี้นำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก คือการบริหารคนตามชั่วโมงบินของพวกเขา
หมายความว่าเราจะใช้ไม้บรรทัดเดียวกันวัดคนทั้งทีมไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาดครับ เราต้องแบ่งการดูแลตามระดับประสบการณ์ กลุ่มแรกคือมือใหม่ พวกเขากลัวไม่มั่นใจ ต้องการคำแนะนำตลอดเวลา เหมือนต้นกล้าที่เพิ่งงอก ต้องดูแลใกล้ชิดมาก
อืม
กลุ่มที่ 2 คือกำลังพัฒนา พวกเขาเริ่มบินเดี่ยวได้บ้างแล้ว เราต้องเริ่มปล่อยมือ ให้พื้นที่เขาได้ลองผิดลองถูก และคอยเป็นโค้ชอยู่ห่างๆ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกำลังหลัก กลุ่มนี้คือเสาหลักของทีมเลย เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก พวกเขาสามารถดูแลตัวเองได้ แถมยังช่วยดูแลน้องใหม่ได้อีกด้วย
ในแผนมีไทม์ไลน์ 13 เดือนให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมาก มีจุดหนึ่งที่อ่านแล้วสะดุดตามากเลย คือในแผนระบุว่า เดือนที่ 7 คือจุดวัดใจ ที่จะบอกว่าตัวแทนคนนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ทำไมต้องเป็นเดือนที่ 7 คะ
จากข้อมูลและประสบการณ์ที่ผ่านมา เดือนที่ 7 มักจะเป็นช่วงที่ honeymoon period หมดลงครับ ความตื่นเต้นกับอาชีพใหม่เริ่มจางหาย ในขณะที่ความท้าทายที่แท้จริง ทั้งการถูกปฏิเสธ ความกดดัน มันเริ่มถาโถมเข้ามาเต็มรูปแบบ
อ๋อ
มันคือหุบเขาแห่งความผิดหวัง ที่หลายคนไปต่อไม่ไหว
แล้วในฐานะผู้บริหารเราจะช่วยให้เขาข้ามหุบเขานี้ไปได้อย่างไรคะ
นี่คือช่วงเวลาที่การ coaching แบบตัวต่อตัวหรือ one on one สำคัญที่สุดครับ เราต้องนั่งคุยกับเขาอย่างจริงจัง เพื่อหาสาเหตุของปัญหา และอีกเครื่องมือที่ทรงพลังมากคือการพบรุ่นพี่ต้นแบบ คือพาเขาไปเจอกับ senior ในทีมที่เคยผ่านจุดเดียวกันมาก่อน
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ มันทำให้เขาเห็นว่าความสำเร็จมันเป็นไปได้จริง และเขาไม่ได้เผชิญปัญหานี้อยู่คนเดียว
เหมือนการเติมเชื้อไฟให้เขาสู้ต่อ แล้วถ้าเขาสามารถผ่านหลักกิโลเมตรที่ 7 ไปได้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปคะ
ถ้าเขาสามารถประคองตัวเองจนอยู่รอดเกิน 13 เดือน ซึ่งในแผนถือว่าเป็นหลักชัยสำคัญ อัตราการลาออกของเขาจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญมาก และมีแนวโน้มสูงที่จะค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นกำลังหลักของทีมอย่างยั่งยืนในที่สุด
พอเรามีทั้งพิมพ์เขียวด้านการเงิน และพิมพ์เขียวด้านการสร้างคนที่ชัดเจนแล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำในแผนสรุปกุญแจสำคัญ 3 ข้อในการก่อสร้างทีมให้สำเร็จไว้ด้วย ซึ่งก็คือบทสรุปของสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ข้อแรกคือ Recruit อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาอัตราส่วนทองคำ 2.2.1 ให้ได้ ข้อ 2 คือ กำกับตัวแทนด้วย PRP ซึ่งเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบกิจกรรมการทำงานของแต่ละคนอย่างสม่ำเสมอ
คือดูที่กระบวนการไม่ใช่แค่รอผลลัพธ์
ถูกต้องครับ และข้อ 3 ที่ย้ำกันอีกครั้งคือ ให้ความสำคัญกับเป้าหมายรายเดือน และไม่ทบยอดที่พลาดไปเพื่อรักษากำลังใจของทีม
และที่สำคัญผู้บริหารใหม่ก็ได้ไม่ใช่สู้เพียงลำพังใช่ไหมคะ ในแผนพูดถึงระบบสนับสนุนจาก Innovation Group ด้วย
แน่นอนครับ เราไม่ได้ให้แค่แผนที่ แต่เรามีเครื่องมือและทีมสนับสนุนให้ด้วย เรามี In Morning ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นการฝึกทักษะการขาย มี Rabbit Club ออนไลน์ทุกเย็นวันพุธ เป็นเวทีให้ตัวแทนได้มาแลกเปลี่ยนเคสจริง
เหมือนห้องซ้อมใหญ่
ใช่ครับ และมี Level Up Life ซึ่งเป็นกิจกรรมเปิดโอกาสทางอาชีพ ที่ช่วยผู้บริหารในการ Recruit หาคนเข้าทีมได้ง่ายขึ้น
69 คือ FYP 21 ล้านบาท สร้างตัวแทนใหม่ 128 คน และมีตัวแทนรวมทั้งหมด 300 คน
ครับ
ตัวเลขพวกนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า ความสำเร็จของทีมเล็กๆ ของผู้บริหารแต่ละคน มันไม่ได้จบแค่ในทีม แต่มันคือส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ถูกต้องครับ ความสำเร็จ 3 ล้านบาทของแต่ละทีม คือจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นที่เมื่อนำมาต่อกันแล้ว มันจะกลายเป็นภาพความสำเร็จ 21 ล้านของ Innovation Group ทั้งหมด ทุกคนคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่าตัวเอง
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกพิมพ์เขียวฉบับนี้กันอย่างละเอียดแล้ว ถ้าจะให้สรุปแก่นของมันจริงๆสำหรับผู้บริหารใหม่ที่กำลังฟังอยู่ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องเอาไปใช้เลยคะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ส่วนตัว แต่มันคือผลลัพธ์ของการออกแบบ และการลงมือทำอย่างมีวินัยตามพิมพ์เขียว โดยมีแผนการเงินที่มองการไกล และแผนการสร้างคนที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เป็นหัวใจสำคัญครับ
สำหรับตัวดิฉันเอง บทบาทของผู้บริหารในแผนนี้ก็เหมือนกับสถาปนิกเลยค่ะ ไม่ใช่แค่วางแผนสร้างตึกให้สูงที่สุด แต่ต้องออกแบบและสร้างทีมที่เป็นเหมือนโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ที่สามารถยืนหยัดและเติบโตต่อไปได้ด้วยตัวเอง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมครับ
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งคำถามให้ผู้บริหารทุกท่านได้กลับไปคิดต่อกันแบบนี้นะคะ พิมพ์เขียวฉบับนี้ได้มอบโครงสร้างที่แข็งแกร่งให้แล้ว แต่เอกลักษณ์และความสวยงามของตึกแต่ละหลัง มาจากรายละเอียดและฝีมือการตกแต่งที่ไม่เหมือนกัน ในฐานะผู้บริหาร นอกจากแผนนี้แล้ว อะไรคือลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่จะทำให้ทีมของคุณโดดเด่นและประสบความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเอง